จากเชียงใหม่ตอนนี้ออมมากับน้องเฮลีก็วาร์ปมาเที่ยวกันต่อที่พัทยาค่ะ บอกเลยค่ะว่าเป็นทริปตามใจลูกสาว เพราะว่าน้องเฮลีอยากมาเล่นน้ำค่ะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ชวนตาตายายๆแล้วก็คุณน้ามาเที่ยวด้วยค่ะ และเราก็มาถึงที่พักกันแล้วค่ะ เรามาพักกันที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิลาดบีชรีสอร์ทพัทยานะคะ ทั้งหมด สาม วัน สอง คืน เก็บของกันเสร็จแล้วน้องเฮลีก็รีบเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเตรียมตัวลงเล่นน้ำทันทีเลยค่ะ เรียกว่าพร้อมเล่นน้ำมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วจ้า มาถึงแล้วสระว่ายน้ำของที่โรงแรมสวยมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งใน สาม วันนี้พวกเราก็จะผลัดกันลงไปเล่นน้ำกับน้องเฮลีนะคะสำหรับรอบนี้ก็จะเป็นตาตายายายแล้วก็คุณน้าค่ะ น้องเฮลีก็คือสนุกแฮปปี้มาก ต่างจากปีที่แล้วที่มาเที่ยวไทยเลยค่ะ ตอนนั้นชวนเล่นน้ำเฮลีไม่ชอบนะคะ ให้เหยียบทรายก็ไม่ยอมเหยียบค่ะ ส่วนปีนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ยอมขึ้นจ้า แต่แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องกลับขึ้นห้องกันแล้วค่ะ เล่นน้ำที่สระเสร็จแล้วก็มาเล่นน้ำบนห้องกันต่อค่ะ เพราะที่ห้องพักของโรงแรมเขาก็จะมีอ่างอาบน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ เฮลีก็คืออาบน้ำไปเล่นน้ำไปตีฟองสนุกใหญ่เลย และเช้าวันที่สองอันสดใสของพวกเราก็มาถึงแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาชมวิวทะเลที่ระเบียงนะคะ แล้วก็มานั่งกินกล้วยกันค่ะ เพิ่มพลังก่อนจะพาน้องเฮลีลงไปเล่นน้ำออมมาก็จะลงไปเล่นน้ำกับน้องเฮลีด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ที่อากาศค่อนข้างร้อนมาก แต่ว่าเฮลีก็ใจสู้นะคะ พลังเหลือล้นมากเลยค่ะ เล่นสนุกใหญ่เลยออมมาเห็นแล้วก็แฮปปี้ค่ะ เรียกว่าปีนี้น้องเฮลีก็คือใส่ชุดว่ายน้ำคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน เล่นน้ำทุกวันเช้ายันเย็นนะคะ เอามาสามชุดได้ใส่ครบทั้งสามชุดเลยค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยเอามาใส่แค่แป๊บเดียวเอง และแน่นอนว่ามาถึงพัทยาแล้วเราก็ต้องไปทะเลกันค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ สามารถเดินตรงจากที่โรงแรมมาทะเลได้เลยค่ะ บรรยากาศก็คือสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ออมมาจะยังไม่ให้น้องเฮลีลงเล่นน้ำทะเลนะคะ เราจะมาเล่นทรายริมชายหาดกันค่ะ อุปกรณ์การเล่นทรายก็คือเตรียมมาพร้อมมาก ปีที่แล้วน้องเฮลีไม่ยอมโดนทรายเลยค่ะ ให้เหยียบทรายก็ร้องไห้โวยวายงอแงใหญ่เลยบอกว่าสกปรก แต่ว่าตอนนี้ชอบเล่นทรายมากค่ะ และแล้วก็มาถึงวันที่สามวันสุดท้ายของพวกเราแล้วค่ะทุกคน น้องเฮลีก็ทานข้าวเช้าแล้วก็เดินเล่น เสร็จแล้วก็มาขออมมาลงเล่นน้ำส่งท้ายก่อนกลับบ้านค่ะ ออมมาก็รับหน้าที่เป็นคนดูอยู่ริมสระซึ่งทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยค่ะ คนที่มีความสุขที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคนนี้เลย สามขวบกว่าแล้วพลังเยอะมาก ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย